สวัสดีค่ะ วันนี้ตองจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการซื้อบ้านหลังแรกในชีวิตตอนอายุ 25 ปีค่ะ บ้านหลังนี้ ตองจะบอกว่าตองทำงานมา 2 ปีเข้า 3 ปี เพราะว่าซื้อบ้านตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้ว แล้วก็ ตองจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า ตัวตองเองมีตัวเลือกที่จะก่อนจะซื้อบ้านหลังนี้ว่าคิดว่าจะ ทำอะไรบ้าง ก็คือมี 3 ตัวเลือกที่ต้องคุยกับแฟนไว้ว่า เราจะตัดสินใจซื้อบ้าน แล้วเราจะไปดูหรือว่าเราจะซื้อคอนโดหรือว่าจะยังไงดี ก่อนหน้านี้นะคะ ตองอยู่เคหะเอื้ออาทรมาก่อนที่มันเป็นห้องเนาะ แล้วคราวนี้ก็เลยคุยกันว่า เราจะอยู่ที่นี่ต่อไปดี หรือว่าเราจะขยับขยายพื้นที่ในการซื้อบ้านหรือว่าซื้อคอนโดที่มันจะใหญ่กว่านี้เนาะ ตองก็เลย พอได้ตัวเลือก 3 ตัวเลือกก็มีคอนโด มีบ้านมือสอง แล้วก็มีบ้านมือหนึ่ง ตองก็ ขอ พี่เขาตัวเลือกที่1คือคอนโด เราไปขอพี่ที่ทำงานด้วยกัน ไปดูคอนโดพี่เขาว่าพี่เขาอยู่ยังไง สภาพแวดล้อมโอเคไหม มันเป็นยังไงบ้าง ตัวเลือกที่1ตองก็ไปดูมาแล้ว ก็เก็บไว้ในใจ เผื่อเอาไว้ตัดสินใจ ตัวเลือกที่2 ตัวเลือกที่2คือบ้านมือสอง บ้านมือสองตองไปดูมา2ที่ 2ที่นี่ เขาก็รีโนเวทค่อนข้างดี เขาก็ทาสีทำความสะอาดให้ ก็ค่อนข้างดี แต่ว่า ก็คิดในระยะยาวว่ามันคุ้มไหม เราไหวไหม ถ้าเราจะซื้อบ้านมือหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจว่าลองไปดูตัวเลือกที่3 ตัวเลือกที่3ก็คือบ้านมือหนึ่ง บ้านมือหนึ่ง ต้องไปดูบ้านเดี่ยวมา บ้านเดี่ยว มันก็ค่อนข้างที่จะไกลจากที่ทำงาน แล้วก็ อาจจะมี อุปสรรคในการเดินทาง ถ้าเวลาแฟนตองไปทำงานต่างจังหวัดหลายวัน ตองก็ต้องขับรถมาทำงานเอง ตองก็เลย ปรึกษาแฟนว่าเราเก็บที่นี่อีกที่นึงไว้เป็นตัวเลือก เดี๋ยวจะมีภาพประกอบให้ดูนะคะ ภาพประกอบในวิดีโอนี้ ตองก็จะเล่าให้ฟังว่าเป็นหมู่บ้านที่ดีค่อนข้างเป็นส่วนตัว แล้วก็ลองปรึกษาเขาว่าเราทำงานมาแค่ ไม่กี่ปี เงินเดือนเท่านี้สามารถ กู้เงินซื้อบ้านในราคาสูงเท่านี้ได้ไหม สำหรับตองตองว่าสูงนะ เพราะว่า เราก็พนักงานออฟฟิศเนาะเงินเดือนไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วตองเขาก็เลยแนะนำตองกับแฟนมาว่า สามารถกู้ร่วมได้นะ ต่อให้ไม่จดทะเบียนก็กู้ร่วมได้ เซลล์เขาก็แนะนำค่อนข้างดี เขาก็เลยพาขับรถเข้าไปดูในหมู่บ้าน ก็มีสวนกลาง มีสระว่ายน้ำ หมู่บ้านแรกที่ไปดู แล้วก็เป็นบ้านเดี่ยว สังคมค่อนข้างดี มีพื้นที่บ้าน ตัวห้องตัว บ้านค่อนข้างที่จะกว้าง มีพื้นที่ใช้สอยเยอะพอสมควร เราก็เลยคิด บอกแฟนว่า ไปดู อีกที่นึงไหม ไปดูก่อน เพราะว่าถ้าเผื่อฟอร์ดไม่ได้ไป ทำงานด้วยแล้วนะขับรถไปเอง ฟอร์ดไปต่างจังหวัดหลายวัน ตอนจะเดินทางตื่นแต่เช้ามันจะไหวไหม มันจะโอเคหรือเปล่า ก็เลยมาดูที่นี่ ที่นี่ที่อยู่ปัจจุบัน ตองซื้อตั้งแต่เดือนพฤษภาปีที่แล้ว ตองก็เลยคิดว่ามาดูที่นี่ ที่นี่ราคาก็จริงๆไม่ได้ต่างกับที่บ้านเดี่ยวที่แรกที่ไปดูขนาดนั้น แต่ว่า มันค่อนข้างครบ บ้านเดี่ยวคือบ้านเปล่า บ้านเปล่าเลย ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีอะไร แต่ว่าต้องมาดูที่นี่ ที่นี่มี ค่อนข้างครบก็คือมี built-in ห้องนอน ครัว แล้วก็มีโซฟาให้ โซฟาตัวนี้ แล้วก็มีตู้ วางทีวีให้ แล้วเราจะขึ้นภาพประกอบมาด้วย นะคะ ก็จะเป็น ครั้งแรก ที่บ้านเสร็จประมาณ 90% แล้ว อันนี้ที่ต้องมาดูเนาะ ก็จะเป็นบ้านเปล่าเลย บ้านโล่ง ตอนนั้นยังไม่ติดแอร์ ก็จะมีพื้นที่ในการ วางของนู่นนั่นนี่ ถ้าเราอาจจะเอาเข้ามาเพิ่ม เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ต้องมีอะไรมา ก็ได้ เพราะว่าเขาจะมีโซฟา มีตู้ มี เตียงอะไรอย่างเงี้ยให้อยู่แล้ว ตู้เสื้อผ้า แล้วสำหรับพื้นที่ของบ้านที่ต้องซื้อนะ ก็ประมาณ 21 ตารางวา หน้ากว้าง 5.7 เมตร สามารถจอดรถได้ 2 คัน 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ ตัวพื้นที่หลังบ้าน กว้าง 2 เมตร ก็ค่อนข้างกว้างพอสมควร ตอนเนี้ยที่อยู่ปัจจุบันคือตองยังไม่ได้ทำหน้าบ้านหลังบ้าน กำลังคิดอยู่ว่าจะ ทำยังไงทำแบบไหน แล้วก็ ตัวตองเองคิดว่าการซื้อบ้านมันคือการ อยู่ระยะยาว ก็เลยตกลงกับแฟนว่าโอเคงั้นเราซื้อที่นี่ เราคุยกันเราโอเค ตัวพื้นที่ใช้สอยก็ค่อนข้างโอเคสำหรับการที่เราจะอยู่กัน2คนเนาะ อย่างที่บอกไป แล้วก็การเดินทางสะดวก บ้านตองติดถนนใหญ่ มีศูนย์อำนวย แบบ พื้นที่การใช้สอย พวกซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างครบ เซเว่น โลตัส บิ๊กซี รถ สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยรถเมล์สามารถขึ้นได้เลย แล้วก็ไม่ไกลจาก ศูนย์การค้าอื่นๆเท่าไหร่สามารถเดินทางได้ค่อนข้างง่ายถ้าตองอยากจะเข้าเมืองมอเตอร์เวย์ก็ ไม่ไกลมอเตอร์เวย์ไปขึ้นทางด่วนแล้วก็ถ้าตองอยากจะออกต่างจังหวัดกลับโคราชกลับบ้านอะไรเงี้ยที่โคราชก็สามารถ ขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วก็ไปทางนี้ได้เลยก็ไม่ได้ไกลมากใช้เวลาไม่นาน ส่วน ความรู้สึกหรือว่าที่อยู่บ้านแล้วเป็นยังไง สิ่งแรกเลยที่ต้องคำนวณต้องรู้สึกว่ามันเครียด สำหรับคนที่แบบเคยใช้เงินเคยกินเคยเที่ยวกับเงินเดือนตัวเองสำหรับนักศึกษาจบใหม่ ได้เงินเดือนก็ต้องแบบอยากใช้อยากทำอะไรอย่างที่ตัวเองอยากจะทำตัวตองเองก็ คิดว่ามัน ค่อนข้างที่จะต้อง คิดแล้วก็ระมัดระวังในการใช้เงิน มากพอสมควรอาจจะไม่ได้ใช้ตามใจตัวเองอย่างเมื่อก่อนแล้วหลังจากซื้อบ้านมา เวลาจะไปเที่ยวไปนู่นนั่นนี่ก็ต้องคิดคำนวณว่า เราจะต้องมีเงินใช้เท่าไหร่เหลือผ่อนบ้านเท่าไหร่ค่าน้ำค่าไฟอีกล่ะสำหรับตัวตองเลยอะแรกๆประสบปัญหาว่าแบบใช้เงินไม่พอเหมือนติดว่า ใช้ เคยใช้เหมือนเดิมไม่ได้ ไม่มีความสุขเครียดกลายเป็นว่ากดดันทั้งตัวเองกดดันทั้งแฟนว่าเฮ้ย ทำไมอยากจะได้อันนี้แล้วมันซื้อไม่ได้วะ มันจะต้องผ่อนบ้านอะอันเนี้ยอยากให้คนที่กำลังจะซื้อบ้านนะ ให้คิดดีๆชั่งใจดีๆว่าตัวเองพร้อมจริงๆไหมเพราะว่า ถ้าย้อนคิดไปจริงๆอะตัวตองเองว่าตองไม่ได้พร้อมขนาดนั้นแต่ว่า มันก็ทำได้แหละก็คิดว่าตัวเองว่าก็บอกตัวเองว่าก็ทำได้แหละน่าจะทำได้ ก็เลยตัดสินใจซื้อเลย ใช้เวลาตัดสินใจไม่นานสำหรับพวกเอกสารที่จะต้องเตรียมก็มี statement ของเราแล้วก็ สลิป เงินเดือนย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ส่วนธนาคารที่ต้องกู้ในการซื้อบ้านเนี่ย ก็คือ TMB ดอกเบี้ยประมาณ 3% แล้วก็ จริงๆแล้วเซลล์ที่ขายบ้าน ที่ต้องซื้อค่อนข้างดีเขาก็จะบอกเลยว่าเตรียมเอกสารมาเท่านี้ชุดนะอันนี้กี่ชุดกี่ชุดกี่ชุดแล้วเขาก็จะเป็น คนยื่นให้แต่ละธนาคารให้แต่ละธนาคารเขาติดต่อหาเรา ว่าเรา พอใจกับเงื่อนไข พอใจกับจำนวนเงินกู้ที่เขาให้ไหม เพราะบางธนาคารอาจจะไม่ได้ให้ 100% บางธนาคารอาจจะดอกเบี้ยเยอะไปสำหรับเรา เราก็ต้องมา ตัดสินใจกลับมาคิดว่าจะเอาธนาคารไหนดี เพราะว่าอย่างบางธนาคารที่เขาติดต่อตรงมาเขาก็จะบอกเลยว่า เขาไม่ได้ให้กู้ 100% นะ แต่ดอกเบี้ยอาจจะถูกกว่าที่อื่นก็จริง แต่ถ้าเราจำเป็นจะต้องนำเงินส่วนต่างไปทำอย่างอื่นด้วย ก็ ลองพิจารณาความไหวของเรา การใช้เงินของเรา ลองตัดสินใจดูว่าอันไหนมันโอเคกับเราที่สุด ส่วน มาอยู่บ้านแล้วมันก็รู้สึก ก็ดีนะ มีพื้นที่ส่วนตัว ก็ ที่เห็นได้ชัดเลยก็มีพื้นที่มากกว่าที่เคยอยู่ ห้องเคหะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตอบโจทย์แล้วหนึ่งที่รู้สึกว่า ตัดสินใจถูกในการซื้อบ้าน แล้วก็ส่วนทำเลในการซื้อบ้าน ของตองอ่ะมันติดถนนใหญ่เลย มันโอเค แล้วตอนเนี้ยช่วงโควิดเลย หลายๆหมู่บ้านตองเองนะ ตอนเนี้ยเหมือนราคามันก็จะปรับลงนิดนึง เพราะว่า เศรษฐกิจอย่างเงี้ย เพื่อให้คนมันเข้าถึงได้ง่ายกว่านี้ แล้วก็ อยากจะ ฝากให้ทุกคน คำนวณจริงๆเรื่องการใช้จ่ายก่อนที่จะซื้ออะไรใหญ่ๆแบบเนี้ย เพราะว่าอย่าง เด็กจบใหม่ทำงานได้ไม่กี่ปี อย่างตองอะยังตัดสินใจซื้อค่อนข้างที่จะเร็วเกินไป อาจจะคิดไม่รอบคอบในบางส่วน ก็ทำแล้วก็จะพยายามประคับประคองตัวเองให้มัน ไปได้ดีที่สุด แล้วก็มันก็อาจจะดีกว่านี้ มันอาจจะไม่มีปัญหาเรื่อง ชักหน้าไม่ถึงหลังอย่างที่เคยมา เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มปรับตัว แล้ว ก็สามารถ จัดการ เงินภายในบ้าน ได้ดีขึ้น ก็อยากจะฝากให้ทุกคน รู้ว่าเด็กจบใหม่สามารถซื้อบ้านได้ตามกำลังที่เราไหว อายุ 25 สามารถซื้อบ้านในราคา 3 ล้านประมาณนั้น เกือบเกือบ 3 ล้านได้ ก็เป็นเรื่องนึงที่ภูมิใจในตัวเอง เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยเก็บเงินเลย มีเท่าไหร่ใช้ มีเท่าไหร่ใช้ ก็ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองพอสมควร ก็เลยอยากจะมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังอาจจะพูดงงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนจะรีบแล้วก็ตื่นเต้นมากในการเล่าครั้งนี้ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะที่ใกล้ตัวก็อาจจะยังไม่รู้ว่า ตองกับฟอร์ดซื้อบ้านแล้ว ก็อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจ ในการสู้ไปในอีกหลายๆปีกว่าจะผ่อนบ้านหมด ก็อยากจะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตองในการ ผลักดันตัวเองหรือว่าการ ใช้เงินหรือว่าการหาเงินในการมาผ่อนบ้านในครั้งนี้ เพราะตองก็อยากจะให้มันหมดไวๆ ไม่ได้อยากเป็นหนี้นาน ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ